สวัสดีครับพี่
ครับผม
ซ่อมปะครับ
ซ่อมครับผม กะมาซ่อมยังครับผม
ซ่อมปะครับ
อ้าวซ่อม
รู้แล้วครับซ่อมปะครับ
ซ่อมก็ยังว่าซ่อม มันไม่ตาเบิ่งหมดก็ยังว่าซ่อมซ่อมหยัง
ซ่อมปะครับ
กูซ่อมอยู่ ก็ยังว่าซ่อมมึงมาเห็นบ่นี่นะกูซ่อมอยู่ดิมึงมาซ่อมหยัง
ซ่อมปะครับ
มึงอ่านบ่เนี่ย กูซ่อมหยังนี่
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ปะเปลี่ยนยาง
เช็คเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เช็คระบบไฟและอื่นๆเออ
ก็เรียกว่าทำทุกอย่าง ซ่อมปะครับ
กูก็เว้าอยู่ว่ากูสอบมึงสิสอบหยัง
ซ่อมปะครับ
กูสอบรถ มึงสิสอบหยัง มึงจะยอมกู มึงจะกวนตีนกู
ไม่ไม่ใช่ครับผมผมไม่ได้กวนตีนผมเข้าใจว่าพี่ซ่อมอยู่แล้วผมถึงมาหาพี่ไง พี่ซ่อมซ่อมให้ผมก่อนได้ไหม
มึงสิสอบหยัง
ซ่อมปะครับ
รถคันนี้กูสอบแต่เมื่อวานแล้วกูสิแล้วแล้ว
ครับพี่
กูสอบรถ
ครับ
มึงสิสอบหยัง
ซ่อมปะครับ
สอบ กูเปิดร้านสอบรถ
ครับผมผมรู้แล้ว
มึงสิสอบหยัง
ซ่อมปะครับ
กูบ่สอบแล้ว
ทำไมอะพี่
มึงบ่เข้าหูสอบได้ทุกอย่างเนี่ยมึงถามหน้าถามหลังอีกกูบ่สอบแล้วพอไปไปเรื่องไป
ผมไม่ได้ถามผมก็บอกพี่ไง
บอกว่าหยัง
ซ่อมบอกครับ
มึงถามกูเนี่ยอย่าถึงคำถาม
ผมไม่ได้ถามผมกำลังบอกพี่
บอกหยัง
ว่าผมมาซ่อมบอกครับว่าผมมาซ่อมบอก